น้ำไม่พอเพราะว่ามันก็เป็นห่วงอะแหละว่าร้านยาเราอยู่ใกล้ไง การไฟฟ้ามาแล้ว
ไม่ประสานงานให้เขาดับไฟแล้วก็อันนี้มันจะไม่ลามไปหมดด้วยนะ
การไฟฟ้ามาแล้วการไฟฟ้ามาแล้วนี่ไงการไฟฟ้า ตอนนี้คือเขาจะไม่ดับหลังนี้แล้วนะคะเขาจะไปสกัดไม่ให้มันลามนะ ยังไม่มีคนเจ็บนะเอ็กเห็นแม่ย่าแรมแล้วเอ็กเห็นได้คุยกับแม่ย่าแรมแล้ว
ฉีดสกัดไว้ก่อนครับหลังนี้ฉีดไปพร้อมเลย
ยังอยู่นะพุทธไปไกลแบบนี้ หลังนี้มันอยู่แล้วนี่หลังนี้
รถดับเพลิงอยู่ข้างหลังนะคะทุกคนไม่ใช่ว่ารถดับเพลิงไม่มานะรถดับเพลิงอยู่ข้างหลัง มันมีอยู่ข้างหลังอยู่ อันนี้ของหนองช้างนะคะทุกคน คำม่วงค่ะคำม่วงคำม่วงมาแล้วค่ะ สาเหตุนี่มาแล้วมาแล้วน่าจะมาครบทุกอันนั้นแล้ว โอ้ยขนาดไม่ใช่บ้านเรานะเรายังแบบว่าเนาะ ในเขาใจเรา พี่จอมมันเขาอยู่ข้างหลังอ่ะตอนนี้พี่กำลังมาดูร้านเพราะว่าไฟยังไม่ได้ตัดไง
รถทำไมไม่วิ่งเข้าไปข้างในแล้วฉีดให้มันแบบ
น่าจะนี่เรายังตอบไม่ได้เนาะ แต่ว่าเบื้องต้นก็คือถามแล้วว่าน่าจะยังไม่มีเป็นอะไรเปิ้ลไม่สีหลังนะเปิ้ลพี่เข้าใจแบบว่าความรู้สึกแบบของคนที่สูญเสียนะอันนี้คือแบบ ดับเพลิงมาทุกหน่วยงาน พอมันหมดไป2 รอบแล้วมันลุกแรงมากก่อนหน้านี้น่ะ
แจ้งไปแล้วนะ
สำรานแจ้งไปแล้วโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนน้องช้างมาแล้วนะ
คือวันนี้มันคนเยอะเพราะว่าบ้านเรามีงานบุญ
ประตูเลยกูเตรียมตัวใส่ประตูกูเลียน เอาไปต้มเนี่ยเขาไปเข้าปูออกไป เจอ
แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็มาซ่อมให้แล้วเพราะกลัวมันลามตามไฟเนาะ พรุ่งนี้เดี๋ยวเราค่อยได้ดูว่า จะเป็นยังไง พอไปเอากาดพี่ผ่อนมือจากซองในเจ็บของแห้งแล้ว ข้าวก็ไม่ได้กินไง
อุ้ยคนจะเบิ่งหลายแก
โอ้ยคนดูเยอะแล้วก็จะหมด ก็เขาช่วยแชร์ไงต่อไปก็จะเลิกไลฟ์นะสงสารสงสาร
ข้างน้ำมันก็อยู่เพื่อนล่ะ ใช่แล้วอยู่ป่าเลยนะมันสิยุดอยู่ข้างหลัง
จุดเท่านี้แล้วเนาะทั้งหลังมันมีเฮินเพื่อจะบอกอาย
มันมีรถดับเพลิงอยู่ข้างหลัง
โอ้คือข้างหลังเราก็สกัดไว้เนาะอันที่ไม่ก็คงจะได้ทำไมไปเนาะมันควบคุมไม่ได้แต่ว่าเราจะสกัดไม่ให้ไปบ้านข้างเคียงตอนนี้คือสี่หลังสี่หลัง <laughs> กินฮอดยาบ้านนี้ จ้า
ที่หลัง
สี่หลัง
เป็นหลังมันน้ำมันมันเลยเอาเนี้ย
ใช่หลังนี้เป็นร้านซ่อมรถ มีทุกอย่างของเยอะไง
มันเป็นของเสื้อเพลิงทั้งหมดนะ
คือสาเหตุถามว่าเกิดจากอะไรคือตอบไม่ได้นะคะว่าเป็นอะไรนะ ตอนนี้เขาเฮินผู้โด่งเด้อสี่หลังเด้อเฮินสร้างดี เฮินไอแสงแล้วก็เฮินผู้โด่ง อันนี้คือหลังที่ตรงที่พี่ถ่ายอยู่ตรงนี้ก็คือหลังเก่านะคะหลังนี้มันจะไม่มีคนอยู่แต่มันเป็นบ้านไม้ตอนที่กำลังลุกอยู่ตอนนี้คือบ้านคุณครูดวง มันจะทำ คน เดี๋ยวแบต